เก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งใกล้ๆนะจ๊ะ นี่ ตรงน้ำที่มันตกแฮงๆพุ้น อันนี้ห่างจากก้อนหินตรงนี้ประมาณเมตรหนึ่งเด้อ พี่อิงบ่ไปยืนตรงตะงอยนั่นเด้อค่ะ พี่อิงเป็นคนย้านความสูงนะคะ นี่ให้พี่น้องเบิ่งวิวสวยๆ ถ่ายไปค่ะ ถ่ายไปวิวสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ เอาแบบพาโนรามาเลย เดี๋ยวพี่อิงสิย่างไปหลายๆจุดเด้อมื้อนี้เด้อ คอยเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องจ๋า คอยเบิ่งนำกัน เดี๋ยวพี่อิงสิย่างไปหลายๆจุดค่ะ เท่าที่พี่อิงสิเก็บภาพความสวยงามของมายอร์กามาฝากเพื่อนๆได้ อันนี้เป็นฝั่งตะวันตกของเอลโทโรที่พี่อิงอยู่เนาะค่ะเนาะ กะงามพอสมควรค่ะ โขดหินของเขาอะนะ กะงามพอสมควรพี่น้องจ๋า อ้าว สำหรับมือใหม่จั่งพี่อิง พี่อิงก็ว่าวิวมันงาม แต่ว่าภาพที่ออกไปนะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คันมันบ่ได้งามจั่งที่บรรยาย ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งตะวันออกนะคะ ของเมื่อกี้นี่ที่พี่อิงถ่ายให้เบิ่งนะคะ อันนี้เป็นฝั่งตะวันออก สวยงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ตอนนี้ประมาณช่วงประมาณ 9 โมงกว่าๆแล้วค่ะ ขึ้นมาสูงแล้ว แต่ว่ามีเมฆบังเนาะ กะเดี๋ยวไปชมกันต่อๆไปค่ะ พี่อิงสิเก็บภาพมาเพิ่มต่อๆนะคะ อันนี้เด้อจ้า คือจุดชมวิวที่พี่อิงถ่ายให้เบิ่งนะคะ ถ่ายให้เบิ่ง บ้านตากอากาศแถวนี้กำลังก่อสร้างก็มีเด้อพี่น้อง พุ้นนะ เป็นบ้านที่มีราคาค่อนข้างแพงพอสมควรค่ะ เนาะ พุ้นนะ บ้านตากอากาศ จักหลังละจักล้านบ่ดูนี่ มีแต่งามๆพี่น้อง จากจุดที่พี่อิงถ่ายนะคะ จุดแรกจนมาฮอดจุดนี้ย่างมาอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเขาให้เฮาลงไปถ่ายภาพข้างล่างได้เด้พี่น้อง มันสิมีบันไดให้เฮาลงไป เดี๋ยวนี้เขากั้นไว้บ่ให้เฮาลง น้ำทะเลตรงนี้ค่ะ เป็นสีเขียว เห็นบ่ สีเขียว สีฟ้าสดใส แล้วก็เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ค่ะ สวยมากๆ เบิ่งมุมนี้ก็แล้วกันค่ะ เนี่ย สวยสวย น้ำทะเลสิเป็นสีเขียว เขียวจั่งใดล่ะ เขียวมรกตเลย เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เห็นบ่ มันมีทางย่างลงไปเด้ บัดทีนี้เขาเอาอันนี้มากั้น ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอาเป็นว่าพี่อิงก็ให้เบิ่งภาพไกลๆก็แล้วกันเนาะ ช่วงไกลๆ ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ ต่อไปอีก นี่จ้า เอาเท่าที่พี่อิงถ่ายได้เนาะ สวยมากๆเลยพี่น้อง น้ำทะเล ช่วงนี้สิเป็นน้ำลึกพอสมควรค่ะ เพราะว่าเรือจอดได้เนี่ย อีลึกพอสมควรนะคะ พี่น้องจ๋า บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงสเปน สไตล์เมดิเตอร์เรเนียนเด้อค่ะเด้อ เนี่ยบ้านแถวเนี่ยนะคะ นี่หลังคาสิเป็นลักษณะนี่ล่ะ คือบ้านเฮาบ่ อดถ่ายบ่ได้หรอกค่ะ มันงาม ต้นบักกอกพี่น้อง อันนึงมันยังดิบอยู่ค่ะ แล้วอันนี้มันสุก แล้วต้นใกล้ๆกันนี่มันสุกแล้ว เห็นบ่ มันใกล้ๆได้พี่น้องเนาะ นี่ค่ะ หน่วยบักกอกเด้อ หน่วยโอลิฟเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พันหน่วยน้อย คือบักทันเนาะ ตรงจุดนี้สิเป็นคลับต่อเรือเด้อค่ะ แล้วก็สิเป็นที่ซ่อมแซมที่จอดเรือนะคะ พี่หญิงเคยพากันไปนั่งแล้วก็กินอาหารอยู่ตรงนั้นแล้วเที่ยนึงเนาะพี่น้องเนาะ มาถึงจุดชมวิวเป็นหาดน้อยๆพี่น้อง อยู่ในเขตของซาตานพอนซาละ พี่อิงมาซาตานพอนซาแล้วเด้ เมื่อวานนี้พี่อิงถ่ายให้เบิ่งน่ะ เป็นหาดใหญ่แม่นบ่ค่ะ อันนี้เป็นมินิหาด <laughs> กว้างประมาณจาก15เมตร ความยาวนี่ประมาณจากบ่ถึง20เมตรหรอกค่ะ เนี่ยระหว่างหาดเนี่ย ระหว่างหาดไปชนฝั่งชนฝั่งเนี่ยพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็มีคนมาเล่นเนาะ มาเล่นน้ำอยู่ พี่อิงสินั่งพัก นั่งพักจักหน่อยค่ะ เพราะว่าพี่อิงมาถึงจุดที่พี่อิงอยากมาถ่ายให้เพื่อนๆเห็นละ เป็นมินิหาดที่พี่อิงมามายอร์กาเนี่ย มีหาดนี่ละเล็กสุดนะคะ ต่อไปก็เป็นหาดซานตาพอนซาซึ่งพี่อิงถ่ายให้เบิ่งแล้วเมื่อวานนี้เนาะ เห็นบ่พี่น้องวิวสวยมากเลยค่ะ มื้อนี้น้ำนิ่งค่ะ น้ำเริ่มสะอาดแล้วสิให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนะคะ สวยๆงามๆอีกล่ะ อุ้ยยายอิงลื่นล้มมาเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง คันเห็นหน้ายายอิงตอนนี้ก็สิมีแต่เหงื่อล่ะค่ะ เพราะว่า มาถึงนี่ พี่อิงย่างประมาณ 3 กิโลละค่ะ นะคะ จากที่พักพี่อิงเนี่ย ย่างประมาณ 3 กิโล ถ้าย่างต่อไปอีกเด้อพี่น้องนะ ที่ผู้หญิงเพิ่นย่างไปเรื่อยๆนะคะ ถนนน่ะ ย่างไปเรื่อยๆนะ นะคะ นี่เป็นถนนกลางเนี่ย ถ้าย่างไปเรื่อยๆนี่ ก็อีกครึ่งกิโล ก็สิไปเจอหาดซานตาพอนซาที่พี่อิงถ่ายให้เบิ่งเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้เป็นหาดเล็กๆนะ เดี๋ยวพี่อิงย่างไปเนาะ ย่างไปในหาด เป็นหาดเล็กๆนะคะ ติดกันระหว่างหาดซานตาพอนซานะคะ ก็บ่ไกลจากนี่ประมาณครึ่งกิโลนะพี่น้อง พี่อิงก็คงคิดว่าสิจบคลิปตรงนี้ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายังบ่จบตอนนี้ เดี๋ยวก่อน แต่ว่าอีจบกับภาพกับคลิปของหาดตรงนี้ไว้นะคะ เพราะว่าพี่อิงสินั่งพักจักหน่อยนึง แล้วพี่อิงก็สิย่างกลับ ก็คือย่างมาได้ประมาณ 3 กิโล <laughs> เก่งเติบ <laughs> แล้วก็พักจัก 15 นาที พี่อิงก็สิย่างกลับนะคะ ขากลับก็เดี๋ยวสิแวะถ่ายหม่องสวยๆ คนละฝั่งให้เบิ่งนะคะ อันนี้ฝั่งตะวันตก เดี๋ยวไปย่างถ่ายฝั่งตะวันออกให้เบิ่ง สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ พี่อิงไปซ่าๆจ้ะ นี่ สวยงามมากเลย เป็นช่วงประมาณเกือบ 10 โมงแล้วค่ะ แต่ว่าท้องฟ้ามันมืดครึ้ม พี่น้องคะ มันก็เลยบ่เห็นนะคะ มันก็เลยบ่เห็นอันแสงแดดพอสมควร บ่ ภาพวิวร้อยล้านของยายอิงอีกแล้ว กะพี่น้อง พี่อิงก็คงสิจบคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะ เดี๋ยวเฮามาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขกับการได้รับชมคลิปที่พี่อิงตั้งใจเอามาฝากสำหรับทริปการท่องเที่ยวมื้อนี้ที่พี่อิงสิอยู่มายอร์กานะคะ แล้วกะมื้ออื่นพี่อิงก็สิกลับไปที่อิงแลนด์แล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่อิงแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปตอนช่วงเย็นๆที่พี่อิงสิถ่ายอีกจักคลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็คงสิได้เจอกันที่อิงแลนด์ล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ หวัดดีค่ะ